เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาได้รับความสนใจมากจากทั่วโลกกับการปีนข้ามรั้วบุกเข้าประชิดตัวของชายหนุ่มออสเตรเลียที่กระทำการเดินทางไปยังสิงคโปร์เพื่อปีนข้ามรั้วเข้าไปในงานฉายภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์เรื่อง Wicked For Good ที่ Resorts World Sentosa ซึ่งเป็นงานที่มีนักร้องและนักแสดงสาวคนดัง Ariana Grande ปรากฏตัวจนเกิดความวุ่นวายในสถานที่จัดงานแต่ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจกว่าคือการก่อเหตุของชายหนุ่มนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ชายหนุ่มที่มีชื่อเสียงอย่างนายเหวินจอห์นสันเหวินอายุ ยี่สิบหก ปี ถูกตั้งข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญต่อสาธารณะ ซึ่งเป็นการก่อเหตุที่ไม่ใช่ครั้งแรกของเขานายเหวินเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่มีชื่อเสียงอย่างสูงในโลกออนไลน์ด้วยชื่อออนไลน์ว่า Pyjama Man ซึ่งเขาถ่ายคลิปขณะที่ตนเองพุ่งเข้าหาดาราคนดังคนอื่นๆมาแล้วหลายคนเช่นเคที่แพรรี่และเดอะวีคเอนด์ The Weeknd ทั้งนี้การก่อเหตุของเขาก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวแต่เป็นการทำซ้ำซากซึ้งที่เกิดขึ้นอย่างซ้ำๆซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่าเหตุผลที่เขาต้องการ กระทำกิจกรรมดังกล่าวคืออะไร แต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาศาลได้พิจารณาคดีของนายเหวินและแก้ไขข้อหาเป็นมาตรา สองร้อยเก้าสิบ บี ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุด สาม เดือนหรือปรับสูงสุด สองพัน ดอลลาร์สิงคโปร์หรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งเป็นการเพิ่มความสังเกตในการดำเนินการของศาลและทำให้เกิดความสงสัยว่าศาลจะตัดสินว่ามีความผิดจริงหรือไม่ นายเหวินได้รับอนุญาตให้ประกันตัวด้วยวงเงิน สองพัน ดอลลาร์สิงคโปร์แต่เขาแจ้งว่าไม่สามารถหาผู้ประกันตัวที่เป็นชาวสิงคโปร์ได้เมื่อผู้พิพากษาศาลแขวงเจเน็ตหวังถามว่าเขามีสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนที่สิงคโปร์หรือไม่นายเหวินตอบว่าพวกเขาอยู่ที่ออสเตรเลียและไม่รู้จักใครในสิงคโปร์เลยจึงทำให้ผู้พิพากษาต้องเสนอให้นายเหวินประกันตัวโดยมีหลักประกันแทน Personal Bond ซึ่งมีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องมอบเอกสารการเดินทางและพร้อมสำหรับการสอบสวนเมื่อถูกเรียกตัว แต่ข้อสงสัยที่เหลืออยู่คือการก่อเหตุของนายเหวินมีเหตุผลอะไร ทำไมเขาต้องการทำกิจกรรมดังกล่าว จะมีความผิดจริงหรือไม่ และถ้ามีความผิดจริงศาลจะตัดสินให้โทษอย่างไร ทั้งหมดนี้เป็นคำถามที่ยังคงอยู่เป็นลักษณะของเหตุการณ์นี้ และทำให้เราเห็นว่าการก่อเหตุของนายเหวินไม่ใช่ครั้งแรก แต่เป็นการทำซ้ำซากซึ้งที่เกิดขึ้นอย่างซ้ำๆ ทำให้เราเกิดความสงสัยว่าเหตุผลที่เขาต้องการทำกิจกรรมดังกล่าวคืออะไร ทั้งนี้การติดตามข่าวต่างประเทศจะช่วยให้เราได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้และเพื่อให้ความรู้ของเราเอ พิมพ์ขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์